สวัสดีครับสวัสดีอีกแล้วนะยามเย็นนะครับ กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับอู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับ กับ เส้นทาง คลอง 7ธัญบุรี <laughs> ตัดลำลูกกาเช่นเคยนะครับโอ้ ซื้อเครื่องมืออีกแล้วครับ เดี๋ยวไว้ให้ดู ไปร้านปั๊มก่อน เอาปั๊มมาลืมมาฉีด เครื่องก็เครื่องอีซูดากอนนะครับ 4JA Turbo ก็ล้างทุกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ รอประกอบนะครับ พรุ่งนี้เช้าได้เวลาประกอบนะแต่อันนี้ทำรถตู้อยู่คันหนึ่ง นะครับรถพี่ชายนะครับรถที่บ้าน รถของน้านะครับ เอาไว้วิ่งพาแม่พาน้าไปซื้อของ นะครับมีอยู่คันเดียวครับรถตู้ รุ่นเก่านะครับเครื่อง 3RZ <laughs> วาล์วยันใช้แก๊สนะครับวาล์วยัน หัวฉีดเสียด้วยเดี๋ยวเอา พอดีน้ำยาที่เอาไว้ต้มเนี่ยมันหมดนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ร้านปั๊มเนี่ยมันต้มให้ ครับวานน้องมันต้มให้หน่อย เดี๋ยวเมื่อกี้แวะร้านซื้อเครื่องมือนะครับ แบตเตอรี่ลูกหนึ่ง นะครับวันหนึ่งใช้จ่าย ทุกวันนะครับ มาร้านขายเครื่องมือก็ ซื้อของที่จำเป็นนะซื้อเครื่องมือที่จำเป็น เติมไปเรื่อยๆนะครับซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ใครจะว่าสิ้นเปลืองช่างเขาเพราะมันเป็นของของเราเราพอใจซื้อนะครับ เวลาซื้อมาก็อย่ามายืมกูละกัน <laughs> นะฮะไม่ต้องมายืมนะกูไม่ให้นะครับ โอ้ สรุปแล้วมันจะไปยังไงกันแน่เนี่ย งง ผมซื้อเครื่องมือเนี่ยเต็มบ้านนะครับ พอรู้ว่ามีก็มายืม <laughs> แต่ก็ให้นะครับผมไม่ใช่คนใจดำ ให้เป็นบางคนแค่นั้นแหละครับ ส่วนมากจะยืมอะไรนะ ที่ถอดสปริง <laughs> เดี๋ยวซื้อแบบตั้งแท่นเลยไม่ต้องแบกไปเลยอ่ะแบกโช้คเอามาอัดที่อู่คิดตังค์ด้วย <laughs> ครับ 10,000 กว่าบาท สั่งไปแล้วเดี๋ยว แต่ส่วนมากผมอัดกระแท่นเอานะ อัดกระแท่นไฮดรอลิกแปลงขาเอานะครับทำสร้างขาสร้างอะไรอุปกรณ์เอาแล้วก็มากด แต่ถ้ามันเป็นแท่นของมันเลยมันก็ง่ายแต่เราไม่ค่อยได้ทำหรอกครับ หลักๆก็จะเป็นพวกบูทพวกลูกหมากมากกว่านะ ผมซื้อไปชุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มันก็เสียไปแล้วนะครับสั่งแล้วก็ซื้อมาใหม่นะครับพอดีของเขามาส่งแล้ว ก็เลยไปเอาของนะครับ ฟิวร้านช่างกิ่งดีเซล ฟอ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  โอ้ครับแบตเตอรี่วันนี้ซื้อแบตเตอรี่2ลูกเลยเนี่ยเมื่อเช้าลูกหนึ่ง แล้วอันนี้ซื้อมาใหม่ลูกหนึ่ง แล้วก็เครื่องมือนะครับ อันไหนข้างบนวะ นี่สั่งมานะครับ ของเดิมของเก่าพังไปแล้ว มันไม่ค่อยทนหรอกครับแต่เอาบูทมันไงผมส่วนมากผมเอาบูทมัน เกียดกึ่งนะครับ ตัวเนี้ยมันจะรูดง่ายเกลียวเนี่ยส่วนมากผมว่าจะบูทปอกบูทอะไรพวกเนี้ย ถ้าคิดเรื่องการกลึงนะครับซื้อนี้ถูกกว่า เนี่ยซื้อนี้ถูกกว่า 2,000 กว่าบาทเอง แต่พวกนั้นมันเสียมันแตกไงบูทมันบาง ก็ซื้อใหม่ครับ อุปกรณ์สิ้นเปลือง วันนี้ก็เดี๋ยวเอาหัวฉีดนะครับหัวฉีดของ 3RZ เอาไป ให้เขาต้มสักหน่อยนึง นี่ปั๊มอีกลูกหนึ่งแล้ว งานเยอะ นี่ทำการต้มหัวฉีด เบนซินนะครับ เฮ้ยขากลับจะกลับบ้านได้วะน้ำมันจะหมดป่ะไม่รู้หาย คันแดง170 โลแล้ว นี่โอ้ อินเตอร์สวยไว้ โอ้ สันบิ๊กเอ็ม BDI นะครับ เทอร์โบครับกาเลต โอ้แจ๋วเลยอ่ะ คันนี้เป็นไรอ่ะ
เทอร์โบขาด
เทอร์โบขาด โอ้
ค้าบอก
มิตซูบิชิ ไททันเครื่อง 4D 56 เทอร์โบคอมมันเร็ว จะดับไหมเนี่ย